ไฮคิว เอ็ม พี สาม Recorder อยู่ระหว่างการบันทึกเสียง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา พาทุกคนไปสาธิตการใช้แป้นพิมพ์ Android nextapp ค่ะ แป้นพิมพ์อันนี้ก็จะเป็นแป้นพิมพ์ที่ดีกว่าแป้นพิมพ์ Google เวลาคัดลอกเวลาวางข้อความก็ง่ายกว่าแป้นพิมพ์ Google แล้วก็สามารถล้างข้อความทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตั้ง แล้วก็ไป สาธิตการใช้งานกันดูค่ะ
หน้าแรกปุ่ม Launcher Line
ตอนแรกก็เข้าไปที่ Play Store
ไลน์มาเมสเมสเนระเฮลโทนิกโฟนฟาเพลย์เพลย์สโตเพลย์สโตนำทางขึ้นปุ่มค้นหาตัวเลือกรูปเน็ตคะแนนกับดาวน์ให้คะแนนแอปแอปเกี่ยวภาพติดตั้งดับติดตั้งปุ่ม
กดเข้าไปติดตั้งเลยค่ะ
Technical Keyboard Google Play Store Technical Keyboard ยอมรับปุ่ม
กดยอมรับไปเลย
Play Store เปิดปุ่มปิดอยู่
ก็รอติดตั้งค่ะ
สุริมาศสุริยะถอนการติดตั้งปุ่ม เปิดปุ่ม
ขอโทษค่ะทุกคนเสียงวีซิงมันเข้า กดเปิดเข้าไปค่ะ
แป้นพิมพ์ Android nextapp ยินดีต้อนรับสู่แป้นเริ่มต้นใช้ยินดีต้อนรับสู่แป้นพิมพ์ Android nextapp
อ่า มันก็จะพูดอย่างนี้นะคะ ให้เราปัดซ้ายมาหาคำว่า
เริ่มต้นใช้งาน
แตะเข้าไปเลย แล้วก็ให้เราไปไปหาคำว่า
เปิดใช้งานในการตั้งค่า
เปิดใช้งานในการตั้งค่าแล้วก็แตะเข้าไปค่ะ
จากการแป้นพิมพ์นำทางขึ้นจากการโบสการพิมพ์หลักกี่ค่าคีแป้นพิมพ์อักษรเบรลของแป้นพิมพ์ Android nextapp อังกฤษอเมริกันและไทย Google พิมพ์ด้วยเสียงแป้นพิมพ์อักษรเบรลของทอกบาร์ไม่ได้ตรวจสอบแป้นพิมพ์ Android nextapp อังกฤษอเมริกันและไทยไม่ได้ตรวจสอบสวิตโปรดทราบวิธีการป้อนนี้อาจสามารถรวบรวมข้อความทั้งหมดที่คุณพิมพ์รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลเช่นรหัสผ่านและหมายเลขบัตรเครดิตมาจากแอปแป้นพิมพ์ Android nextapp ใช้วิธีการป้อนนี้หรือไม่ยกเลิกปุ่มตกลงปุ่ม
กดตกลงเลยค่ะ
หมายเหตุหลังจากรีบูตแอปนี้ไม่สามารถเริ่มได้จนกว่าคุณจะปลดล็อกโทรศัพท์ของคุณยกเลิกตกลงปุ่มแป้นพิมพ์ Android nextapp สลับวิธีการป้อนข้อมูล
อ่าสำหรับวิธีการป้อนข้อมูล
เปลี่ยนแป้น ไม่ไม่ได้ตรวจสอบปุ่มตัวเลือกไทยแป้นพิมพ์ Android Next แป้นพิมพ์ Android nextapp กำหนดค่าภาษาเพิ่มเติมเสร็จสิ้น
กดเสร็จสิ้นไป เลยค่ะ
Play Store เปิดปุ่ม
แล้วก็ปิดหน้าจอไปก่อน
ปิดหน้าจอ
แล้วก็
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนอหนู
โอเค เราก็ปลดล็อกอุปปลดล็อกหน้าจอ ปลดล็อกเครื่องใหม่ เวลา เวลาตั้งค่าเสร็จแล้วก็ต้องปิดหน้าจอไป แล้วก็ค่อยปลดล็อกขึ้นมาใหม่นะคะ
ย้อนกลับ
ทีนี้เวลาที่เราจะลองเราเราพิมพ์ข้อความผิด
ไม่ได้ไม่ค้นหา Google Play ปุ่ม nextapp ช่องแก้ล้างการค้นหาปุ่มกำลังแก้ไข nextapp ช่องแก้ไขค้นหาแอปและเกม
อ่ะอันอันนี้เป็นค้นหาไว้นะอันนี้
มาเอกมาพอผ่านดอเด็กอสระมลบ
เฮ้ยทำไมมันเป็น
ลบ p แล้ว จุลภาค ฟังจุลภาคเปลี่ยนภาษา L P พาภา P
โอเค
จุลภาค ฟังก์ชันจุลภาคเปลี่ยนภาษา
มันจะมีให้ป้อนข้อมูลด้วยเสียงด้วย แต่ว่าบางแอปเราก็ต้องพิมพ์เอง มันไม่มีให้ป้อนข้อมูลด้วยเสียง เราก็ไปหาตรงไปเอานิ้วลูดไปตรงแถวแถวข้างล่าง ทางด้านซ้ายมือไปหาคำว่า
ฟังก์ชัน
ฟังก์ชัน
จุลภาค
เอาเอา
ลบ ลบจุลภาคแล้ว จุลภาคฟังก์ชัน
โอ้โห ทำไมเสียง Vocalizer ทำไมนาริสามันมาด้วยก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็ไปหาคำว่า select all
แอป เน็ตฟังก์ชันคีย์บอร์ดฟังก์ชัน select L
นี่นะคะ ตรงนี้
select select L
select all นี่ แล้วก็พอเจอเสร็จแล้วก็ยกนิ้วขึ้น แล้วก็แตะไปตรงคำว่าฟังก์ชันใหม่
เน็ตฟังก์ชันคีย์บอร์ดฟังก์ชัน
โอเค แล้วก็มันก็จะกลับมาตรงหน้า
ไม้โท
เนี่ย
สระซอสไม้เอก
ตรงหน้าแป้นพิมพ์ใช่ไหม แล้วก็เลื่อนไปหาตรงลบ
สระลบล้างข้อความแล้ว
เนี่ยมันก็จะ
แสดงรายการที่หนึ่งถึงหก
มันก็จะล้างข้อความทั้งหมด
กำลังแก้ไขค้นหาแอปและเกมช่องแก้ไข
โอเคค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราจะคัดลอกข้อความ เอาเอาในแอปนี้แหละ
ค้นหาในสตาร์
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เราก็พิมพ์ เดี๋ยวต้องไปคัดลอกข้อความมาก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเอามาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา เอามาใส่ในแอปอื่นก็ได้
หน้าแรกปุ่มแถบนำทาง ภาพรวมซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบแป้นพิมพ์ Android F ไอ คิว เอ็ม ที สามแป้นพิมพ์
แป๊บนึง
ไอ คิว เอ็ม ที สาม Recorder หยุดปุ่มหยุดชั่วคราวปุ่ม
โอเคค่ะ เราตอนนี้เราไปแบบว่า เอาเอาในแอป Messenger ก็ได้ ตอนนี้เราไปพิมพ์ข้อความไว้แล้ว แล้วเราจะมาสอนวิธีคัดลอก แต่ว่าคัดลอก แล้วมันแล้วแต่ว่าเราจะคัดลอกจากแอปไหน ถ้าคัดลอกจากแอปที่ไม่ใช่แอป Messenger ก็ให้วาดรูปตัว L ไปคัดลอก แล้วก็ส่วนวิธีวางก็ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งค่ะ โอเค ตอนนี้ก็เราก็ไปคัดลอก ถ้าอันนี้คัดลอกใน Messenger มันก็สามารถคัดลอกข้อความได้อย่างที่หลายๆคนเคยทำนะคะ
เหยียบชั่วคราวปุ่ม
โอเค อันนี้เราก็ไปคัดลอกข้อความมาจาก Messenger แล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอามาใส่ ใส่ในแอป Messenger เหมือนกันนี่แหละ วิธีการวางก็ เวลาเราจะไป เวลาเราคัดลอกลิงก์หรือคัดลอกอะไรมาก็ตาม วิธีการจะไปวาง
Facebook ดำสี
อุ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย ขอโทษ <laughs> จะบอกว่า วิธีการ วิธีการวางก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไปวางในแอป Facebook ก็ให้ไปตรงช่องแก้ไข ไปวางในแอปไหนก็ตาม ก็ไปหาตรงช่องแก้ไข
พื้นที่ว่างสองร้อยเก้าสิบขนาดไฟพื้นที่ว่างสองร้อยหน้าแรกภาพรวมปุ่มส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบ Messenger
อ่ะ
Messenger ทักทายค่ะโอทักเลือกบันทึกเอ เอ ช่องแก้ไข
อันนี้มันเป็นกลุ่มนะคะ มันเป็นกลุ่มแต่ว่า ก็ลองดู อ่ะ แล้วก็แตะเข้าไปตรงนี้
กำลังแสดงกำลังแสดงแป้นพิมพ์
ทำในแอปนี้แหละ โอเค แล้วเราก็วาดเมนูตัว L ขึ้นบน
เมนูท็อปบัคตัวเลือกในการแก้ไข
โอเค แล้วก็แตะเข้ามาตรงนี้ค่ะ
ตัวเลือกในการแก้ไขวาง
กดวางเลย
วางทักทายค่ะแล้วเฟิร์ส่งปุ่ม
แล้วก็กดส่ง
คุณส่งหน้าแรกปุ่มภาพซ่อนแป้นพิมพ์แล้วส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบ ไอ คิว เอ็ม ที
โอเค
ไอ คิว เอ็ม ที
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ก็วิธีการใช้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เหยียบปุ่ม